สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานนะครับ โหมดจัมป์สตาร์ทนะครับของเครื่องชาร์จแบต POLO รุ่น CD-50R นะครับผม ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ในกรณีที่แบตเตอรี่รถนะครับ เสื่อมรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ในเครื่องชาร์จแบตรุ่นนี้ของเรานะครับ ก็จะมีโหมดจัมป์สตาร์ทนะครับในตัว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานโหมดจัมป์สตาร์ทกันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมให้ นำสายขั้วบวกนะครับ มาที่ 12 โวลต์นะครับ หน้าตู้นะครับ ตัวนี้นะครับ หมุนเข้าไปแล้วครับ หมุนให้แน่น ๆ นะครับผม ต่อมานะครับ นำสายขั้วลบนะครับ มาคีบที่แบตเตอรี่รถเลยครับผม คีบให้แน่น ๆ นะครับ แล้วก็นำสายขั้วบวกเข้ามาคีบกับขั้วบวกนะครับ เรามาเช็คความถูกต้องอีกทีนะครับ ว่าขั้วบวกกับขั้วลบนะครับถูกตำแหน่งกันนะครับ แล้ว ก็เสียบปลั๊กได้เลยครับผม แล้วก็มาที่โหมดจัมป์สตาร์ทนะครับ ก็คือรูปคนกับรูปรถนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วให้เปิดนะครับ เครื่องนะครับ มาที่ตำแหน่ง on นะครับผมแล้วก็ไปสตาร์ทที่รถได้เลยครับ นี่นะครับผม เมื่อติดแล้วนะครับ ให้ปิดสวิตช์นะครับผมปิดสวิตช์ ครับ แล้วก็นำสาย ขั้วบวกออกมานะครับ ผมและขั้วลบนะครับ ให้เรียบร้อย ก็คือ เสร็จสิ้นในการใช้โหมดจัมป์สตาร์ทนะครับ ในกรณีที่ เครื่องไม่ติดนะครับ จัมป์สตาร์ทแล้วรถยังไม่ติดนะครับ ไม่ควรทำเกิน 5 ครั้งนะครับผม เพราะว่าอาจจะทำให้ไดสตาร์ทของรถยนต์นะครับ เสียได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ